อาจารย์มาดู อาจารย์ อาจารย์มาดูอันนี้อาจารย์
เออฉลาดเว้ย
ลำปางอะไร
เออฝากเนื้อฝากตัวแล้ว นี่
นะ มาช่วยพี่เอ็นญาติพี่น้องเองในป่าตอนนี้ไม่ต้องโดนยิงไม่ต้องโดนตะปูตำ แขนงมัน
ตัวเมียไม่มีงานที่ทำไม
เขาเรียกแขนงใช่ไหม เส้นทางของช้างตัวนี้ผมยังไงผมยังเชื่อว่าแก่งกระจาน นะฮะเพราะขบวนการเนี่ยเป็นชาวกะเหรี่ยงประกอบมาตลอด และช้างตัวนี้คาดว่าจะเป็นลูกช้างแต่ไม่ใช่เล็กเป็นช้างขนาดนี้อาจจะเกิดจากการยิงยาสลบ เพราะขบวนเมืองกาญจน์เข้ามาเกี่ยวข้องยิงยาสลบหลังจากช้างฟื้นแล้วก็บังคับช้างอยู่ในป่าสักพักแล้วก็บังคับเอาแม่ช้างบังคับมาช้างบ้านบังคับมา กระทั่งสักปีเนี่ยเลี้ยงเชื่องเพราะแผลยังไม่หายดีที่คอกหูนะฮะ ทีนี้หลังจากนั้นก็คงจะต้องขายการเอามาลักษณะนี้เอามาขาย เพราะฉะนั้นการขายเนี่ยเขาคงไม่จูงมาถึงปางช้างหรอกก็คงเป็นที่นัดพบกัน จากสายสืบสายข่าวของทางการเราก็ตรงเพะพอดีว่าจะต้องมีมาอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะฮะ และก็มีดาบตำรวจคนหนึ่ง ที่อยู่จังหวัดเนี้ยเดี๋ยวผมจะต้องแจ้งทางตำรวจที่เป็นเสือชาติชาวกะเหรี่ยง ที่มีลูกเป็นตัวการอยู่ข้างหลัง แล้วก็ไปส่งให้กับสจ.ดังกาญจนบุรี และเอาแพะเสียใหญ่ที่สระบุรี ไปลงเอยที่สระบุรีจะไปไหนว่าขั้นตอนนี่
แค่ตรงนี้ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยครับ พี่ลองเปิดออกมาอีกทีได้ไหมพี่
ต้นในนี่หลังบ้านนี้เต็มเลย